เดี๋ยวมาตามแม่เนานะคะ ไปดูเลขที่ต้นกล้วยนะคะ อันเลขไทย
ข้อยเห็นอันนี้แหละนี่
ฮะ
กล้วยน่ะสมนี่
เห็นตัวใดแม่
เห็นอันนี้
โอ้
85
85 อีแม่ว่าเห็นตัวนี้แหละอยู่ต้นกล้วย
ยังไงพวกเจ้าตา
ว่าสั่นพี่น้อง เห็นอยู่เฮือนนาสมบ่แม่
เออ เห็นนาสม
อ๋อ
กล้วย
เฮือนเพิ่นคือแปลน
ไม่แห้งเสียซะเพิ่นนี่กินไม่แห้งเลยว่ะ
ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมันก็ได้จ่ายไป มันก็มีแฮงตัว ซ้ำยกออกจากเจ้าของเนาะ นะคะ เงินพี่น้องบ่แม่ อันนี้ก็ได้
เออ นี่ไปน้องกันน่ะ
มีแต่พี่แต่น้องกันพี่น้อง
สม นี่เด้มา
แม่ มาเบิ่งละได้
นี่เด้ นั่นดิ น้ำเมืองน้ำเล่า น้ำเมืองมาเบิ่ง
เอามาเบิ่งแต่นี้
จ้า
ซี้เพิ่นเบิ่งแน่
โชคเนาะ
ก็แล้วเอาไม้มา เอาไม้มาซี้แน่นอน
โอ้ เจ้านั่งอยู่นี่ เจ้าเห็นนี่ติ
นี่แล้วทั้งเทิงบ่ ย่อยๆ ลงมา
แม่หวัดดีค่ะ
เขาบ่คักดอก
อยู่ไส
ข่อยบ่ได้มาให้มาเฮ็ดมาแน่
อยู่ไสสิได้
ไม้มาซี้แล้วมึงแน่
มื้อนั้นแม่ออกมานั่งกินกาแฟได้ยังมื้อแลงได้ยินเสียงกู้ข้างกูเอาหนึ่งค่ะ
อีหยังน่ะ
ที่จริงว่าสิตัดต้นนี่จะหลายมื้อแล้วล่ะ
อันนี้ก็ต้นของแม่บ่
เออ ต้นของแม่
เฮ็ดอ้ายน้องกันหมู่ข่อยนั่นน่ะ
โอ้
ก็มื้อนั้นอันปลายๆ มานี่งามงามก็แดงจึ่งคือเห็นแม่ว่าเป็น
ในห้อง
นี่ซื้อเห็นบ่
ทั้งเทิงพุ่นของข่อยเห็น
ยายเห็นอยู่เทิงๆ นี่
นั่นล่ะอันเจ้าซี้
เอาแม่บ่อ่ะ
เอาซี้ให้แน่ เดี๋ยวสิตั้งกล้องให้ชัดๆ
ซี้ทั้งขึ้นไปเนี่ยง่ายๆ มาปกเลข 85 นี่ เออ ซี้ขึ้นไปนี่เลย
แต่ว่าเลี้ยงลูกสาวมาเบิ่งว่า
อยู่ไส 85 หนูคือบ่เห็น
อันนี้
เลข 5 มันเกินไปเลยบ่
โอ้
เขาย้ายไปเห็นเลขหยังบ่รู้
85
85 ยาย
นี่เด็ก เลข 5 อยู่ทางตะวันออก
ที่แรกแม่ว่าสิตัด แม่ก็เลยเอาหดน้ำที่แรกมื้อนั้น
นั่นเด็ก เดี๋ยวไปเรียกกำลังเกินมื้อนั่นเด็ก นั่นเด็ก เอาออกมันบัง
เลข
เอาเขี้ยออกก่อนนั่น
เลขงวดก่อนนั่นอัน
อ๋อ ใบไม้บัง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เลขงวด
เดี๋ยวให้เพิ่นตั้ง
เลขที่เพิ่น 156
นี่เด็ก 8 นี่ เห็นบ่ นี่เด็ก 8 นี่เด็ก 5 นี่
ป้าด เจ้าคือเหลียวเห็นแม่ อยู่ไสแม่
นี่ นี่เด็ก 8 นี่
โอ้
นี่เลข 5
แม่ก็เดี๋ยวเป็น 58 เนี่ย
ก็ 58 85 ไง ห้องข่อยตัว
ค่ะ มันคนเนี่ยมัน ค่ะ มันคน
เห็นบ่
มาตาดีคักดีแน่แท้พี่น้อง อีแม่ว่า
อันนี้อยู่หม่องเปลือกๆ มันเนี่ย เมืองเกิง เออ เออ นี่อยู่หม่อง
โอ้ โอ้ แต่ว่าเห็นอยู่ตัวข้างล่าง ตัวใหญ่ๆ เห็นอยู่เลข 5
นี่เด้
เลข 5 นี่
เลข 5
เลข 5 นี่เลข 5 มุมๆ
โอ้ เห็นอยู่ตัวใหญ่เมืองเกิง
นี่บ่ ยังนึงก็เป็น
กล้วยหยังคือเป็นหันงอหัวไปจังซั่นอันนั้น
มันสิออกเป็นใจมันออกก็ได้
ฮะ
จังเดี๋ยวอันนี้เป็น
เอาอันปีมันออกไปหั่นบ่ บ่ได้ออกเทิงบ่
มันก็เลย อันนั้นมันจะแตกออก มื้อนั้น มื้อนั้นคือจังคนนี่
คือเพิ่นนบนี่แหม
เออ นั่นเห็นบ่
อ้าว
ยายก็ตายแล้วนะ บ่มีผู้ใดอยู่ มีแต่หลาน
อ๋อ
นี่เลข จ้ะ 5 ว่าสมมุติมันมาเลข 6 จ้ะ ไปลงมานี่ นี่ นี่ลงมานี่
ยาย ที่แรกก็เห็นเป็น 5 5 สองตัวแล้วก็เลข 8 ตัวยาย
ค่ะ
ในความฝันนี่
เออ เห็นบ่
เอาพี่น้องเบิ่งเอาดีๆ เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าบ้านเลขที่มัน 156 มันออกแล้ว
บ่ 51 ค่ะ
แม่ยายหอมก็ถืกแล้ว 15 51 เนาะค่ะ
ค่ะ
ถืกหลายคนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันบ่ทันได้ออกดอก หมายถึงว่า เจ้าฝันว่าเฮือนหลังนี้เป็นงาน
นี่เห็นบ่เลข 8
นี่จ้ะ คนใส่ชุดขาว
อันนี้ นี่ก็เลข 8 นี่คือ โอ้ นี่เลข 5 นี่คือจังเลข
ค่ะ
มา บ่ได้เขาเจ้าถืกเลข
นี่เด้
มีแต่กล้วยปีใหญ่ๆ ตัวนี้ มีแต่เครือใหญ่ๆ พี่น้อง
แล้วข้อยเลี้ยวไป
มาหดน้ำตะกี้บ่มีเครือใหญ่เด้
ข้อยเลี้ยวขึ้นไปบอกว่ามันเลขอันเป็น 5 ข้อยเลี้ยวไปแต่
งวดก่อนเนี่ยบุญกฐินเนาะยายเนาะ เครือนั่นนี่ เครือแม่เพิ่นมี
ว่าจะไดก็แม่ ฝันว่าจะไดก็
ผมบ่ได้ฝันเนาะ
ผู้ใดว่า
เอา อันคุณไทเฮือนพุ่น
เพิ่นว่าจะได
เจ้าฝันว่าอีหยังอะ ไทเฮือนนี่เป็นบุญบ่
เป็นบุญเป็นงานบ่
เจ้ามาซื้อเลขบ้านเลขที่ไป
ใส่แต่ชุดขาว มีพ่อใหญ่หำกับพ่อใหญ่เดือน
ค่ะแม่
ใส่ชุดธรรมดา
ค่ะ
มากินนำงานเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
บัดเสร็จแล้วถืกเลย
หมายความว่าถืกแต่งวดว่างหันตินี่
งวดก่อนมันออก 16 อัน 15 1 บ่ของยาย
51
เออ
เออ หางวดก่อนนี่แหม
อ๋อ ออกงวดพุ่น หมายความว่าเพิ่นฝันว่าเฮือนนี่เป็นงาน เพิ่นก็เลยซื้อเลขตัวใดแม่
15 51 มันถืกอยู่บ่
โอ้ แสดง
มันออก 51 แม่ยายหอมก็ถืกได้ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ถืกหลาย แม่น้องมื้อนี้ก็ถืกเด้
เขาเจ้าคือหมานแท้ เขาเจ้าได้เลขมาแต่ไส
ซื้ออะไรเนี่ย
แต่ก่อนอันตัวนี้มันบ่ทันได้ออก
ข้อยซื้อเลข ข้อยไปซื้อเลข
นี่มันบ่ทันได้ออกตัวนี้ บัดนี้
ข้อยซื้อ 19 91 กับ 15 51 ซื้อเลขสี่ตัวเบิดนั่น 800
นะ อันแม่มานั่งกินกาแฟ
โอ้ย แม่ก็ถืกเนาะ มันก็คุ้มค่าแหละ
เส้นน้ำต่อย ลูกพี่
อันมื้อที่แรกเพิ่นว่าได้ออกคักได้ตัวนี้ออก คันแม่นคนแม่นนั่นนะยายเนาะ ก็ครูนี่แดงจึ่งครึ่งอยู่หม่อง หามันออกเนาะ
บ่
อันบ่ตีว่ากล้วยเก้า
ฮะ
เก้าห้าบ่ กล้วยเก้า
แต่ว่าอยู่ในเมื่อกี้ที่ส่องให้ FC เห็น แม่เห็นเป็นเลขหยังก็ค่ะ
นี่ข้อยเห็นเป็น 8 5 ทางใต้ก็เห็นเลข 8 อยู่ เออ เลข 5 เห็นบ่น่ะ เมืองเกิ่ง
แม่น แม่ก็เห็น
มื้อนี้ก็ชัดคือมื้อนั้นบ่
ข้อยเพิ่นมาเอิ้นข้อยมาเมืองวังเวท
ค่ะ ถ้าแม่นตีสามตัวเป็นตัวใดแม่
เลข
เก้าบ่
เก้า
เก้าบ่ค่ะ
ห้าก็ได้เด้ มันเป็นคือจังเลข 6 มันลงมาจังซี่แต่เลข
เก้า
5 นี่มันสิชัด
แม่นอยู่ ค่ะ อ่ะ สรุป
ข้อยเลี้ยวไปเดี๋ยวข้อยเห็น ข้อยเลี้ยวไปปาดแต่สมเลข 5 แดงจึ่งครึ่ง มันเท่าคือตาดี
65 จ้ะ 156
65 ก็ได้ 965
ยายเราตายแล้ว ยายเรากิน เราได้ 77 ปีแล้วตาย
965
ซื้อลองมึงอยู่เฮาก็ซื้อเลขหวยแต่ตัวละ 10บาทจ้า
เนาะ เสี่ยงโชคเบิ่งนะแม่เนาะงวดนี้เนาะ
แม่น
10 บาท
อันเลขห้าก็เลข
20 บาท
แต่ว่า
แปด
เทื่อ
8558ข้อยสิซื้ออยู่
เอาดวงแม่เนานี่ล่ะ
เอาดวงยายเน่านี่ยายเน่าถือเลขดู
เออ เราถืกเนาะ หันเราว่าตัวใดเฮาก็เอาตัวนั่นล่ะ
ข้อยซื้อไปซื่อๆเด้มันก็มันสิถือไว้อยู่เด้
อีหลี
985 หรือว่า 6 บ่ เอา 6
เออซื้อ965โลดมันเลขหาแดงจริงๆคือบ่เลขหาจะมางามคัก
นั่นน่ะ
965 บ่แม่
นั่นน่ะสาวยายยาย
965 หรือว่า
นั่นแม่สาว
อยากเห็นคักมันแดงจึงคือแม่นี่นี่ตัวมันแดง
985 เนาะแม่
นั่นน่ะตายเขาที่สุด
965 หรือว่า 985 บ่เอานำไผล่ะพี่น้อง
นี่ นี่บ่
น้องเอากับแม่เนานี่ล่ะ
นี่เจ้าเห็นเลขหาบ่นี่
แม่นมึงเกินบ่
นี่เลขหานี่ ที่ลงมานี่เป็นเลขหานี่คือเป็นเลขหกก็ได้มันงงๆ
ตาดีอีหลีอันนี้
คันมันบ่เกี่ยงกัน
อายุจักปีแล้วคือเหลียวเห็นไกลแท้
ว่า
<laughs> แต่ว่ากล้วยนี่ก็
71ปีนี่เด้อ
อีแม่ว่ากล้วยเป็นเก้าพี่น้องนะคะปีกล้วยจั่งใดจั่งหันไปจั่งซั้น
อันแล้วใจ
ถือว่าแปลกประหลาดเดะนี่
ปีกล้วยนี่เนาะงามเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าลูกสาวมาเบิ่งมันผัด อีแม่น้อง
ก็บ่อยู่ใต้ห้างเพิ่นบ่มี
ตัวเลขนะคะ ก็จะเป็น 985เนาะ
บ่ตะนะบ่มีบ่นั่นซุมทางใต้เพิ่นก็น่ะ
หมู่แดงงามๆล่ะเบิ่ง
985 อีแม่ว่า
แต่ตอนนั้นแม่ฮอดมื้อนั้นก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
หรือว่า 965 ก็ได้
ฮอดมื้อนั้นมาเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะเพิ่นถอดไปได้
อ๋อ ใกล้ๆมือแม่นบ่
ทางใด เออใกล้ๆมื้อวันที่
ใกล้ๆมือแม่นบ่ค่ะ
ห้าพันถอด 5,000ถอดออกมา
24 เนาะ
ค่ะ
บ่นี้ได้ถอดออกมา
ค่ะ อ๋อ เธอเพิ่นถอดปีออกมา
บ่แม่ไปหดน้ำบ่สวยก็ลงไปหดอยู่
แต่ว่าหานี่งามเป็นตาหน่ายหา
อ๋อติ ค่ะ
หางามแดงจึ้งครึ่ง
โอ๊ยกล้วยตัวนี้คือเป็นแต่ไปนำแม่ก็ตัดดอกคิดว่านะเพราะว่าสองต้นน่ะมันออกแล้วแม่เอาน้ำใส่ก็น่าหามันได้
ค่ะ อีแม่สรุปว่าของแม่นี่มักตัวใด ถ้าเห็นนี่สิเอาเป็นตัวใด เอาคือแม่เนาบ่
85 85 95 เนาะเอาโลด
เอาคือกันเลยแม่นบ่
มันเป็นมันโง่ๆมันเป็นเลขเก้าก็ได้เป็นเลขหกก็ได้
สรุปสองตัวนี่ 85 หรือ 95
เพราะว่ามันลงมาจังซี่เป็นเลขหกก็คันมันขึ้นเป็นเลขเก้าก็ได้
ยายนำเอาดวงยายนำ
ข้อยก็สิซื้อรองมึงอยู่ดอกก็ซื้อเลขหวยใต้ดินดอกว่าจักสิบจักเจ้า
สามตัวสามตัวนี่เป็น
569เนี่ย
569
เขาก็ซื้อไปก็มาเอาสุมเนาะซื้อตัวละ10บาท20บาทก็ได้จ้ะ
สรุป 569 หรือว่า 965
ข้อยสิซื้อ 965จับ
รับประกัน
85 ได้บ่านี่
85ก็58 85เท่านี้
อ๋อ เอาสามตัวบนสองตัวล่าง
คันซื้อตัวละ20เลยสิพอฟังเนาะสม
มันมาสิได้กินจักเทื่อกล้วยหมู่นี่แม่บ่ค่อยเฮ็ดเอานำเพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยู่เนาะยายบัดนี้ก็แม่นี่โต
ค่ะ บ่ โอ
เพิ่นตายเบิดแล้วเด่น้
เด้
บ่
เพิ่นตายเด่น
แม่นี่โตแม่ก็เลยลงไปหดน้ำให้ความสะอาด
อ๋อค่ะ
เพิ่นตายเด่นมันมีคนอยู่เรือนเด้เรือนห่าง
บ่มีไผอยู่
สาวแล้วก็พูดไปได้ผัวอยู่ข้างนอกพุ่นเขาก็
โอ้ บ่มีไผอยู่ แม่ก็เลยดูแลให้
ก็อ้ายน้องหมู่ข่อยน่ะได้น้องแม่นเบิดหมู่น่ะตึกไปจุ่มหมู่ข่อยจะว่าที่อยู่นำกัน
เออ ป้า
โอ้ ดูแลซอยกันเนาะแม่เนาะมันจั่งบ่ห่างเนาะ
แต่พ่อแต่แม่พุ่น
ไม่ใช่หอมถือได้ไม่ยากวางหาหนึ่งอะแล้วก็ถือไม่ใช่นี่ก็ถือ
บ่
แล้วฝันบ่แม่
แล้วฝันว่าเงินนี่เป็นบุญ
โอ้ เฮือนนี่ก็เลยถืก แสดงว่าเฮือนนี่สิให้โชคเราอีกแล้วล่ะพี่น้องงวดนี้
แม่นแม่นแม่นอีหลี
อ่ะ
ยายดูแล้วแฮงมักเลขเด้อ
ขอให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อ
เนาะ
ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้
แล้วก็ถือเนาะแต่ก็มีอยากทำเนาะหาแล้วถือเนาะยายแล้วแฮงมักเลข
เฮงๆรวยๆนะคะ อ่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออบ่ซั่นก็สิว่าน่ะสมละ
ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นงูใหญ่ตาแดงเมาเมาอยู่
ยาย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ